สวัสดีครับขอรับเข้าสู่รายการ เอส ดี พี ไม่มีจะกินนะยังเดี๋ยวโหมาอย่างนี้เหรอทุก
สวัสดีครับ
วันนี้มาเล่นฮอนนะ
เฮ้ยเอาสินะ
Heros of New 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 World
ตัวนี้เลย support ด้วย
เออ เออเข้ามาอยู่ในช่วงโหมดเอ่อของโหมดซิงเกิลดาฟนะครับเป็นการสุ่มฮีโร่ เอ่อสาย
สาม
สายสายสายละตัว
สามสาย
อิน อินหนึ่งตัวเอจีหนึ่งตัวสเต็งหนึ่งตัวก็ผมก็ได้รับเลือก ได้รับมอบหมายให้เลือกสามตัวนี้ว่าจะเอาตัวไหนดี
อัลเทอรี่ร้านอัลเทอรี่
แทงเว้ยทีมเราขาดแทงไม่ได้
อะไรไม่ไม่ชอบอามาดอน
เฮ้ยจุง เรียบร้อยครับตายไปแล้ว
เฮ้ย
นี่มันตีนโพสแต่
เราตัวอะไรดีเนี่ยดูดูตัวที่มันสุ่มให้เราสิ
เฮ้ยรันเฮ้ย
เฮ้ยฮอตเอาดัมสเต็ปมาให้หน่อย
ไอฮอต
เอาดัมสเต็ปมา
ดับสเต็ปเออซับซับมาซับสองตัวมา
เอาตัวนี้เดียวอ่ะ นี่ซับสอง
ตัวไหน
ขอ
ตัวเลย
แจ่มๆอ่ะตัวไหนแจ่มๆอ่ะเอามาเลย
ขอเป็น ขอตัวแจมๆอ่ะเออกดเลนได้เออมามามา
อ่าผม
เย
พร้อมเลย
จะเล่นเป็นอาร์เทอรี่
้
ใครจะไปกับผมครับ
อะไรเนี่ย
เฮ้ย ตัวเล่นตัวอะไร ตายแล้ว
นี่มันเจ็ดช้าแมน
ลิมิติชาเม
เดี๋ยวไปเอาฮอตดีกว่าตัวไปกับคนอื่นเลย
เอ้าใส่ไล่ส่ง
<laughs> คุณเลือกมาผิดตัวแล้ว
จุง
ฮอตเอ้ยตัวไหนเล่นฟอร์เคน
ไม่เอาให้เกียรติร้านร้านว่าว
แล้วใครเขาไม่กดพร้อมอะครับเนี่ย
เออนั่นน่ะ ไม่เล่นไม่เป็นอยู่แล้วดิ ไอ้ทรายอะไรนะสองห้าสี่ อ่า
เออกดพร้อมแล้ว เออเรามาดูกันทีมนู้นเขา
เอ้ย
จะได้ตัวอะไร
Ready go Oh my
แล้วอืม
โอ้
god
ไม่เกิด
Oh my god
อือหือ
กูต่อยทีหน้าสะบัดจริงๆ
Oh my god
เนี่ย
พีเดฟิน
แบนหยาบมากเลยพีเดย์เนี่ย
อยากจริง แบบจริงเลยจริง
เฮ้ยพวกนาย
โอ้ my god
ช่วยออกดาบทองให้เราหน่อยสิ
อัดสองห้องดิ
ไม่เคย
ตกมา
อ๋อให้
ดูเหรอ
ร้องไห้กันทั้งทีมอ่ะเออ
ให้ให้เราออกตับทองแล้วให้เราโดนคีบตีตายใช่ไหม
เฮ้ย เออ ไม่เคยเห็นเหรอโหอย่างน้อยก็ต้องลงทุนหน่อยนะ
ร้านร้านร้านขอไปกับฮอตไม่ได้ซับสองตัวอยู่ข้างล่าง
ไม่ได้ ตายนี่ไม่มีใครช่วยเลยอะ
มันไม่เลยเนี่ย
เนี่ยเอฟเฟกต์ของ
โอ้โหแหลกเลย
ของตานี้
เฮ้ยขอขึ้นไปกับรันดีกว่าเดี๋ยวกูฮิวให้มึงเอง
อืมว่าโอเคได้ ไอฮอตก็หิวได้อะสตันให้ได้ด้วย
เอาจริง
ขอล่างกับ
อุ้ยกูก็มี
ลิมิเต็ด
skill stun ไง skill แรกไง
อีของติดเดี๋ยวนะ
เออยังได้อยู่
ยังได้อยู่วันวานยังได้อยู่
โอเค
เฮ้ยลองดูดู
เพื่อความเป็นอรรถรส
ลองดูไอ้ พื้นราบของไอ้อะไรวะ
ไล่ไล่ดัมเปีย
ลาโซดี้ดิไม่ที่
เฮ้ย
ทำไม
เขาให้ดูกันไม่จะมีกางเกงในโผล่เว้ย
ให้แดมแดมกลาง
มีโผล่เหรอ
เออกางเกงในโผล่
ไหนวะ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 
ไหนวะ
ไม่เห็นเลย
แอะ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 ใจเย็นเย็นอย่าดู
ต้องดูแนวนอนเว้ยต้องไปดูในร้านค้า
เฮ้ย อย่าทะลึ่งอย่าทะลึ่งแดมกลางแดมกลาง
เฮ้ยรันเดี๋ยวกูไปกับรันเว้ย
ไหนวะกางเกงไหนอย่าไปดูมันไหนวะไหนวะ
เดี๋ยวไปดูมันมันบัดสีถลึง
อย่าไปดูมันเว้ยไหนวะไหนวะฮอตเอ้ยตัวอยู่ตรงไหนวะ
มันต้องไปดูในร้านค้าต้องดูกางเกงในตอนมาหันหลัง
เนี่ย
อ๋อเอออย่าไปดูมันอย่าไปดู
ให้อ่ะ
กำลังส่งตัวส่องกำลังส่องตัว
อ๋อมันจะมีช่วงหนึ่งที่มันก้มใช่ไหม
มันตอนที่มันหันหลังไปมันใส่สั้นกว่านี้อีก
โอ้โห
มันจะโกงตูดมากเลย
แสดงว่าคุณไปสังเกตมานานใช่ไหม
เปล่าไปดูคลิปคนหนึ่งเขาให้ดู
อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยดูคลิปซะด้วยคลิปอะไรเหรอ
เฮ้ยว่าอันนกอันแนะ อันนกแนะพ่อง
อะไร
ขอตบหัวที
ใครเขา
<laughs>
กูไม่
หัวเราะ
สงครามกลางเมือง
หัวเราะแบบโอ้ my god
ตบนี่นี่
ไอ้
กดกดให้
แมตช์นี้ยังหายากอยู่
คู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 ด้วยคูเว้ยจะตบแล้วคูนะเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวกด skill ขู่ด้วยวะ
คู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 
ตัวตัววิญญาณจะออกร่างเหรอ
คู คู คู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 หรือคูคูคูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตบเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาเฮ้ย
เป็นการเจอกับนิมโฟร่า
อ่ะกดเถอะเราหลุด หลุดห้องนี่
ฮะ โหนี่เราวิ่งสี่คูณร้อยบนล่าง
ร่างหนึ่งปราด
หลุดแล้วมันคุยได้ไงวะอยากจะรู้จริง
นั่นสินะ นายใช้ skill
หลุดแล้วมันพิมพ์ได้ไง
คือจะบอกว่าคอมตัวเองแหละเราอะ กดหน่อย
นี่เลยยังมีคนคนอย่างนี้เลยอ่ะ หลุดหลุดแล้วคุยแกลีน่าทอกได้อะ
อืมคนเนี้ยฮะ
กูไง
คนนี้มันใส่หน้ากาก
ไอ้รู้จัก
เออ เฮ้ยเออต้องเล่นตัวอะไรที่มันใส่หน้ากากแล้วเพื่อความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง
ไม่กด
นายอยากจะได้คิวได้ไหม ตัวตัวตัว
เฮ้ยบอกนี้เราใช้
ขู่ดิขู่ขู่ดิขู่ดิ
skill ไม่เป็นเว้ย นะ
ตัวขู่เขาขู่เขา อย่าใช้ skill เลยขู่เขาขู่เอาไม่เห็นขู่เลย
คูคู คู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 
บอกเราไม่ได้ใช้
ใช้ skill ขู่ดิ
skill นะเราแค่ขู่
คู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 
โอ้โห พอพอพอไม่ได้พอไม่ได้ที่เอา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 
คูคู
skill ผู้หญิงมาขู่เลยเนี่ย
ยังยังเชื่อนะ เลิฟไอเลิฟคลาสสิก
กูอะกู กูกู คูดิคูคูคูสิ คูกดให้แยกกดให้แยกกดให้
เราว่าน่าจะกดไอดิฟอร่าแล้วมันปอดเบไอพีเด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 
คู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 พีเด
โอ้โหดูพี่ดิ
เฮ้ยทำไมไม่ skill วะตัวโหถ้า skill เดี๋ยวยิง
เฮ้ยมันเอาเร็วยิงเลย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 ยิง
อุ้ยอุ้ย
ทำไม skill มันน้อยอย่าง
หิวใส่หน้าหิวใส่หน้า
เออเยี่ยมเยี่ยมคู่คู่แป๊บไปคู่แป๊บ
นั่นขู่ดิขู่ดิ
คู่แป๊บ เออน่ะไอ้คู่ไปคู่ไอ้ตัวนั้นนู่นไม่ใช่คู่พีเด
คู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 
ไปบอย
แน่ใจว่าขู่
เฮ้ยไปใส่ skill ใส่นิมฟอร่าไม่ใช่ใส่คีป
คูคู
ตีตีตี
คู คูไปละ
เยี่ยมเยี่ยม
ก็ปล่อยเขาสองคน
ไปพี่เดพี่เดพี่
พีเดไป
เดไป
นี้
กลาง
เอารูละพี่เดไปเอารูละ
รีเจเนเรชั่น เออพีเดเอาขวดเป็นอะไรที่เยี่ยมยอด
เป็นอะไรที่อินดี้มากเลยเนี่ย
พีเดแม่งโคตร
ฮิวฮิวฮิว
ยิง
เฮ้ยนายแรปหน่อยไหม
เฮ้ยอย่ากดยีให้กดทีละช่วงๆเวลามันจะตี จะได้ไม่ตี
เราขู่
โอ้ยเอ้ย
คูคู
ปักหลุดปักหลุดปักหลุด
เฉยๆเรา
เกิดการปัก
คูคู
เยี่ยมเยี่ยมโอ้ยทำไมไม่ตีต่อขู่ขู่ไปเลย
คู สตาร์ทแล้ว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 
ใครเขาเขาเขาออกเขาเขาใครใครไม่มีชื่อจุดจุด
โอ้
นั่นกูไม่เห็นมึงยิงเลย
ไม่อยากยิง
ห้องเมื่อกี้ก็ตายแล้วกูยิงทีนึงอะ
กูเองดิ
มึงเป็นคนอย่างนี้ ต่อไปนี้กูไม่หิวมึงแหละ
เฮ้ยรอนี่ เมื่อกี้เรากดไม่ได้ ปุ่มค้าง
นี่มัน regeneration นะเว้ย
ปุ่มค้าง
ผมค้าง
โอ้โหผมค้าง
มึงเป็นข้ออ้างนั่นแหละเห็นป่ะพีเด regeneration
เอาแล้วไง
โดดใส่กูไม่ช่วยมึงเลย
เอื้อ
นั่นไงกูว่าแล้ว
กูขอโทษ
ตี กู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 เสียหน้ากูเสียหน้า
กว่าจะช่วยกูนะ <laughs> พี่เดมาเถอะ ได้ข่าวพี่เดจะไม่ดาวอ่ะเอ้ยตัวขู่มันดิตีมันดิ
อือตีแม่ง
เหี้ยไม่ยอดกระเทียมดอง แบะ
คูอ้าว
เออ
เออ
อ้าวลัน
อ่อนให้อ่อนให้
ตาย
โดนสแมกดาวด้วยโอ้โหอะไรเนี่ย
อ่อนอ่อนพี่มึงดี อุ้ยอ่อนพี่มึงดี
เฮ้ยเอานิมโฟล่าตัวเฮ้ยไม่กลับอ่ะ
พี่มึงดี อ่อนพี่มึงดี อ่อนพี่มึงด
ลาก่อนตัว
ีไปแหละไม่รอด
เฮ้ยตาย
เอื้อ
เนี่ยฮะความเกรียนของเนลแซดนะครับผม
แจกละแจก
ก็คือเขาเอออย่างเงี้ยนะฮะกลายเป็นปุ๋ยคอกไปแล้ว
โอ้
แหม กูตายแล้วไม่
ไม่น่าเลย
ตายแล้วไม่กลับคำเซียน
เพื่อนเรา
เสียใจด้วย ไปดีมาดี
ตายหนอนไซแล้ว
จะเวลสี่แล้วอะ
เพิ่งเลือกสี่เองเหรอครับเนี่ย
จะเวลสี่แล้ว
เฮ้ยมังกี้มาจากไหนเนี่ย
เวลสี่ครับ ตัวปลอมครับ
ทำไมดันถึงทำกับกูอย่างนี้
<laughs> กูไม่ได้ทำมึงทำเอง
เอาได้ป่ะนั่นน่ะ
ตอนนี้ตัวปลอมไม่อันนี้ตัวปลอมเรารู้เรารู้
ตัวปลอมเหรอยิงดิ
ตัวจริงอยู่นู่น
ยิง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 
ตุ้มเข้าหน้า
โอ้โหกว่าจะกิวได้นะลูกพี่นะ ผมเพิ่งเห็นคุณสกิลครั้งแรกนะเนี่ย
โอ้เป็นคนขี้เหนียวมานะ โอ้
I
ดีไปเถอะให้มันตาย
ขอโทษจ้า
ดี โอเคเขาบอกว่าเขา skill แล้วหยุด เพราะฉะนั้นเราจะเอาให้หนำใจครับ
โอ้โห
เออ skill มัน skill เลย skill เลยอืม
บนหายนะบนหายนะ
อือตีแม่งเลย
อืมอ้าว
อ้าว
ขอบใจมาก แม่งติด ว่าทำไมพี่เดย์ได้โดนทำไมเราได้
พี่เดมาแล้วพี่เดมา
ปีดปีดปีด
เฮ้ยใครซับประวัติหน่อยดิ
ครูอ่ะ
ก็มึงไม่ใช่เหรอครับ
เฮ้ยคนนึงอะใครอะ
ครู
เห็นแบบแบบ
ในป่า
ไป
เฮ้ยใครวาร์ปมาเนี่ย อุ้ยบนเยอะบนเยอะบนเยอะบนสามตัวบนสามตัว
อืม เนปโคล่าไปบท เออระวังนะ
ดีแล้วฟาร์มสบาย
บนสามบนสาม
ล่างหนึ่ง บอลระวังด้วยกลับก่อนเลย กลางหน้าไปแก๊งบอลแหละ เฮ้ยฮอต
เฮ้ยแม่งอ้อมหลังมาวะ
โดนตีโดนตีโดนตี
อุ้ย
โดนตีดับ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 นั่นแหละดับดับนั่นเลย
อุ้ยโดน รับไปแล้ว
ดับไปแล้ว
รอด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  โอ้ยุงแม่งเอ้ย
นะ มาสืบทอดต่อจากปีอะ
ขอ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 
ธนูมึงเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่ง มันเหมือนปลาไหลลอยฟ้า
มันเหมือนเหมือนเหมือนรุ่นลอย
ปลาไหลลอยฟ้า
ใช่ละ
เฮ้ย
อ้าว อะไรกันใจร้ายมาก
เฮ้ยฆ่ามันให้ได้หนูฆ่าไม่ได้
มันแย่งนูนเรา
งอนตลอดชาติ
อ้าวฟิน
อ้าวฟิตไม่ออกของ
อ้าว ฮะ ฮะ
ฟินไม่ออกของอ่ะ เอาเลยปะ
เฮ้ยฮอตดับดับ เออ
ดับดับดับ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยในป่าในป่าในป่าช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
จุดเป็นนะ
กูมี
เออ โคล่า
ลืม
ขอโทษขอโทษขอโทษค่ะ อ้าว
เห็นได้บูดแวบอย่างเงี้ย มันอยู่ไหนอะล่ะ
เฮ้ยพี่ชายยิงไม่ขาดเลย
ใจเย็นดิ หายฮอตก่อนดิ เฮ้ย
เอ้ย
ฮิ
โอ้
เฮ้ย
ว ฮิวฮิวฮิว
อุ้ยโดนตันซ้ำซ้อน
นี่หิวแล้วเหรอ
ฮิวรอดลงมา
เฮ้ยฮอต
ฮิวฮิว
เฮ้ยมานานไม่มีกันหมดเลย เป็น ฮีโร่ที่ใช้มานาค่อนข้างที่เยอะ ในระดับหนึ่งเลย โอ้ย ระวังระวัง ระวังเดดบูดนั่นไงมันวางแล้วมันวางแล้วนะ
เฮ้ยแม่งใช้คิวแล้วลบอื้อหือ
จะเอ๋จะเอ๋ โอ้นิวโคล่าไม่กล้า
โอเคได้ตันแล้วตันได้แล้ว
สกิลยังไม่ได้ได้แค่สกิล
ฮิวฮิวฮิว
มิสไซล์ มอต้ามอต้าช็อต
อุ้ยโดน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 
เฮ้ยเจอตัวอะไรอ่ะไปหารันดีกว่ารันเจอตัวอะไรเนี้ย
เดวูดเดวูด
เฮ้ยฆ่าได้ปะ
โอ้ยเออยังยัง
ไปเถอะ
รู
อ้อปะ
อุ้ยขอโทษ
นไหนอะลานรูนไหน
หืมพี่เดพี่
รูนบน
รูนบอล
เด
รูนอะไร
เฮ้ยขอสิรูนบน
โอเคเดี๋ยวไปเอาแป๊บนึง เฮ้ยถ้ารีเราขอนะ
ขอเหอะ ขอเหอะ
ครับรูนเฮด
จะใส่ขวด
เดี๋ยวตีทิ้งเลยเนี่ย
หืมเอาแล้วเอาแล้วไม่เอาแล้ว
แบบ
อือหือ โอ้ อู้
อ้าวฮอตทำอย่างนี้ใช่ปะล่ะ โอ้โถนาย
เราเปล่านะ
ฮอตยิงทีเดียวพูดจริงนะเราอันติกับสกิลตั้งนาน
ลีใส่หน้า
นี่เดี๋ยวเรารีให้เลย
ถูก เรื่องหกไม่ใช่เหรอตอนนั้น เอ๊ะสกิล
เฮ้ยเฮ้ย
ใครว่าจะแดงกันเอง ตัวมันก็สดจังเลย
เฮ้ยระวังระวัง
โอ้ยมึงต้องออกมาตั้งนานแล้ว เห็นแต่พวกพวกเพื่อนนะรับนกให้ เอ้ยเดี๋ยวมานะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไปฟาร์มก่อน เฮ้ยจะเวลเจ็ดแล้ว ขอเวลหน่อย
กูจะเจ็ดแล้วเนี่ย
ยังยังยังตัวเดียวตัวเดียว
เฮ้ยเจอเจอเจอมังกี้เจอมังกี้
เฮ้ย เพื่อนเพื่อน อ้าว โดนใครประมาณนั้น เฮ้ยเวลเจ็ด
อุ้ยปลาใส่หน้า
อุ้ย
ฮอตหัวหัวแตกมัน
อุ้ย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 ทำไมทำกับเราอย่างนี้
เย่รุนรุนบนเป็นรุนปลอบใจนะจ๊ะ
อ้าวจะต้องไปแล้วครับผมชิบหายแล้ว
ลาก่อนตัว ไปเจอกันเมื่อชาติต้องการ <laughs>
ไอ้คำนี้มันคุ้นๆนะ
ตุ้มเข้าหัวฟินนะเรา <laughs> ตัวเองโดน
พี่เดช่วยกูด้วย
ช่วยตัวเองเถอะ
เฮ้ยโย
อ้าว
หมุนเข้ามังกี้ได้
อืมไม่ธรรมดา
อุ้ย
เอาดิ
อุ้ยขอโท
เอาดิเอาดิ
ษ
เอื้อ
เพื่อนข้ามาแล้ว
ตันตันสตัน ฮิวฮิวฮิว เก็บบนกันลันเนี่ย
มา ทดสอบความน่ากลัวนะครับ
มา
ผมจะทำการเดิน
แล้วคุณลองเอาตัวจริงไปดิ
อ้าว
เฮ้ยดันไปเลยไปดันไปเลยไป
ฮะไปแล้วเหรอ
ชิบหายแล้วกูต้องไปแล้วชิบหายแล้วรีบดันเลย
เจอกันไม่ใช่ต้องการครับ บ๊ายบาย แต่วันนี้ถึงเราจะเสียตัวไป แต่เราก็ เขาเรียกอะไร
สู้
แต่เราก็
สู้
ถือถือว่าท่านตายอย่างมีสมเกียรติ ตายอย่างตายอย่างสมเกียรติใช่ปะ ถึงแม้ชาตินี้ท่านจะตายไปไปก็เถอะ แต่ข้าจำเจ้าไว้ตลอด ตลอดกาลได้นานเกิน
อุ้ย
โอ้
อะไรวะ เฮ้ยทำไมกูตายเริงเลยวะ
ถังขยะร่วง
อ้าวไม่เปลี่ยนไอ้นี่แล้วเหรอ
อืม เปลี่ยน เออเอาสิ เฮ้เฮ้เฮ้ กับเพิ่มมูล
ไม่นะตัว
ครับโทษทีว่าแดมเปีย ข้านั้นมีความสามารถเกินไป
ยังไม่ทำเลยเลย เอาเอาเอามานะ
Thank you เรดวูด เย่ เอ๊ะ
กิน
เมื่อกี้ข้ารู้สึกว่าข้าจะตาฝาดไป
กิน ทำไมอ่ะ
ข้าเห็นตัวอะไรไหม
โหมดยอมแพ้ได้ปะ
ไม่ได้ ลาก่อนครับตัว
เฮ้ยมังกี้มาแล้ว
ตุ่มดับเลยดับเลย ดับดิ
อุ้ยวิ่งวิ่ง
คีบครับขอคีบขอคีบ เอ๊ะ
อุ้ย เดี๋ยวตายเร็วเหมือนเมื่อกี้
โอ้ เฮ้ยแดมขอเหอะอย่าลัดข้าเลยอ้าว
เดี๋ยวเราฮิวให้
เฮ้อเจ้าเพิ่งมีประโยชน์เหมือนกันนี่นะ
เข้าปะทะตรงนี้
เพลงแม่งเพราะดีอ่ะ
เฮ้ยขอรู้อี
รุ่น อ่ะ
What the ขวดข้าก็มี เจ้าเอาขวดเออจะจะเอา อรุณมาใส่ถุง เดี๋ยวดูเว้ย มันอยู่แถว
เฮ้ยเฮ้ยมันว้ามาแล้วมันว้ามาแล้วนั่น
มันวับมันวับ แต่ว่า ข้าได้อยู่ ไปแหละ เดี๋ยวปิดไมค์แป๊บ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ระวัง
เป็นไงบ้างท่าน
เฮ้ยดันป้อมเลยได้ปะ ดันเลยเข้าเลยเอ็นเลย
แล้วในกาลิน่าทอกล่ะ จะไปก็ไปเถอะ อย่ารั้งเขาไว้เลย อ้าว
อุ้ยอุ้ยใครเขาสแมัคดาวอ่ะ
ตัว พีดีแน่นอน ตัวโดนตัวโดนนิ้วโป้งหัวแล้ว
เฮ้ยอย่ากลัว อย่าไปกลัวเรามีอติ
เอาเลย
อืม
อ่ะ ทำได้จริงเปล่า แบบ โอ้อะไรวะ
โอ้โห
อ๋อครับเนี่ย ชนะพอดี โอเค ก็เป็นการชนะของฝั่งผมนะครับ ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
เอาไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร บ๊ายบาย